สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเข้าครัวเองครับ มื้อนี้เราได้วัตถุดิบนำพร้อมครับมื้อนี้ มื้อนี้หนุ่มหน้ามนจะมาก้อยกุ้งสู่พี่น้องครับ มาก้อยกุ้งกินสวยครับพี่น้อง กุ้งสดดีดีพี่น้อง ครับ กุ้งฝอยครับ นะ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนจะทำการล้างก่อนนะครับเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วเราค่อยเอาไปก้อยครับ ก้อยกินสดๆกินดิบๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง กุ้งเราก็ล้างเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ ทำการ ก้อยกันแล้วครับ นะ กุ้งมีแต่ตัวงาม กุ้งน้อยกุ้งฝอยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ลุยเลยครับ ผงชูรสครับ เกลือ มะนาว เดี๋ยวเราก็ซิมมันก่อนนะครับเนาะ ว่ามันนัวไป ขาดหยัง โอ้ โอเค หอมเฮา นี่ผักแพวครับ ผักแพวเด็ดใส่เอาเลย หอมเลยครับ ก้อยกุ้งต้องใส่ผักแพวเด้อพี่น้องเด้อ มันค่อยเข้ากันครับ หอม ใส่หลายให้หอม ไป พอ สุดยอด สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับ
สวัสดีจ้าแม่บ้านจ้า
เอาแนะนำอาหารให้เฮา
ให้เจ้าละแนะนำโลด
ให้ข้อยบ่
ข้อย
อันนี้ หิวแฮง อันนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเข้าครัวเองครับพี่น้อง อันนี้เฮาก้อยกุ้งมื้อนี้ ก้อยกุ้งสดๆ กุ้งฝอยครับพี่น้อง
แซ่บๆ กุ้งเต้น กุ้งฝอยเฮานี่ล่ะ
กุ้งเต้นกุ้งฝอยบ้านเฮานี่น่ะเนาะ อันนี้สดๆร้อนๆ ไปแหย่มาใหม่ๆ นะครับพี่น้อง
กิน
กับคุณแม่บ้าน เลย เอานี่เอามาซดกินกับครับ กับตำบักหุ่งปูปลาร้าแล้วครับเนาะ เจ้าเก่าเฮา บ้านหมวก แซ่บๆ เจ้านี่แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
อากาศร้อน แม่บ้านโปะแป้งแล้วจ้ะนี่ ร้อน
ผักเฮาก็ โอ้ หลายอย่าง อันนี้ผักกาดหินนี่
ผักกาดหิน
นี่ครับพี่น้อง พู้นน่ะ เขียวๆ ต้นงาม มีบักแตง สะระแหน่ก็มีครับพี่น้อง
นี่ล่ะจ้า ตามเห็นเนาะ ผักบุ้ง งามๆ จ้ะ ลุยเลยเนาะ แม่บ้านลุยเลย
มะระขี้นก โอ้ มาเด้อพี่น้อง
หลากหลายผัก
มื้อนี้กินข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ ใส่มือให้ มื้อนี้แซ่บๆ เบิ่ง
ใส่ส่วนนั้นก็ได้ยำซุปอ่ะ
เอาซั่นบ่ เบิ่งเด้อ ชิมก้อยกุ้งข่อยได้มื้อนี้แซ่บ
ๆ ป้อนเอฟซีเฮาก่อน หอม ครับ
ไข่มดแดงสดๆร้อนๆหามาใหม่
เป็นแง่กับหน้ามนจ้ะ
โอ้เหี่ยแล้วเหี่ยแล้ว
ไปเงินจ่อ นี่ไปกัด FC เนี่ย มาแล้วจ้ะเนาะทางไกลทางไกล ของกันแซ่บๆมันเนี่ย
มีแต่แนวแซ่บๆนี่เหมือน
แซ่บเสมอ
อาหารสุดยอดเลย
อาหารแบบนี้หน่อยเขาบ่มักอ่ะ ก้อยโคโยตีมาด้วยจ้าเด้อ แต่ว่าสิแม่นโคโยตีถือโควิดคือใดบุนี่บ่ติดเลย มาละเป็นหน่วยได้ป่ะ อ่อนเนาะ ส่วนกลาง แซ่บๆ
เป็นจั่งใดเมนูข่อยผ่านบ่
ผ่านแซ่บแล้วตัวแซ่บแล้ว
แซ่บ
แซ่บนี่แซ่บกว่า อาหารชั้นสูงจ้ะ อันนี้ชั้นสูง อันนี้ได้มุดน้ำ อันนี้เทิงบกนี่จ้ะ
คนละอย่างเลยแม่นบ่
ผักกาด
ก้อยกุ้งไหม
งามค่ะผักกาด เพิ่นเอามาให้จ้า บ่ได้ซื้อ บ่ได้ขอ เพิ่นเอามาให้ มาเด้อจ้ะ ก้อยโคโยตี้กุ้ง สดๆอยู่เนาะ หอม สะระแหน่งามๆ เรื่องอาหารถูกปากพี่น้องเอ้ย ปูปลาร้าอีสานเฮาก็รสชาติกลมกล่อม กินกับผักบุ้งนี่จ้ะ ผักบุ้งงามๆ เข้ากัน สดด้วยไข่มดแดง มดแดงแตงงมๆอยู่ให้เอฟซีเฮาเบิ่งเห็นบ่ มดแดงแตงงมๆอยู่ สดๆจ้ะ สดอีหลีมาหัวแต่มา
ล้างหัวก็แล้ว
กินกันไปซุ่มกันไปกับเอฟซีเฮา ทางไกลทางไกล โอ้โหหัวมวนไปเนาะ โอ้โห กุ้งปักไว้ ยังบ่ตายเลย
หนวดมันบ่
ว่ามันหนังเหนียวเราบ่แม่นเลย ว่ามันแทงบ่เข้า หนวดกุ้งปักหน่อยๆก็ฮ้องเออไปแล้ว
ผักแพวพี่น้อง นี่ล่ะขาดบ่ได้ ก้อยกุ้งเนาะ ใส่ผักแพว
ข่อยว่าเจ้าแซ่บจนเว้าบ่ออก
โอ้ย
พุ่นน่ะ เอฟซีเฮา
ไข่มดแดงเฮาอะ ก้อยก็เฮ็ดแล้ว แกงก็แกงแล้วเนาะ มื้อนี้เอามากิน กลับเลยมื้อนี้
ซุเมนูล่ะ เฮ็ดให้เอฟซีเฮาเบิ่งจะๆ เบิดหรอก
หมกก็หมกแล้ว
ทอดก็ทอดเนาะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดกิน
สดๆ แซ่บที่สุด
แม่นบ่ ธรรมชาติ ธรรมชาติดีแม่นบ่
หอม
บ่ต้องปรุงเครื่อง
มีกิน เอามากินกับแจ่วกับตำบักหุ่งสิโลด ไปหาก็พอได้กินอยู่เนาะ ไข่มดแดงเนาะ
พอได้กินอยู่ ขนาดคนหาซุมื้อนี้เนาะ เพราะฝนตก มันก็เลยไข่
ซื้อออกมันแพงเลย
ไข่ตึง
100 เลยน้อยเดียวอยู่ตลาด
ไม่น้อยกว่านี้นะ
แซ่บ
มันดี ยำแตกป๊อแปะป๊อแปะเนาะ ในปาก
เจ้าก็เว้าปะ <laughs> เอาปากกินมันก็แตกในปาก <laughs> หนามันก็เออจังหน่อยเนาะ
โอ้แซ่บทุกเมนูเลยมื้อนี้ ก้อยกุ้งก็แซ่บคัก ตำบักหุ่งก็สุดยอด
ผักก็หลากหลาย
ไข่มดแดงแห้งคักเนาะแซ่บ
ฝาก FC เฮา มันจะโดนเพราะ ห้ามไก่ห้ามไก่ ขอท่าปานเลือดซุเมนูเลยจ้ะ
ยกโป้ให้เลยครับมื้อนี้เมนูมื้อนี้แซ่บซุอย่างเลยครับพี่น้อง
เด็ดๆทั้งนั้นเลย ปะทะกัน
จัดมาให้เด็ดๆเลยมื้อนี้
พุ่นน่ะสูตรซ้ำใด
ครับ
มดแดงไตง่อมๆอยู่ พุ่นกัดแม่บ้านมดแดงไตง่อมๆมันสูตรคักจ้าเป็นอีกคลิปหนึ่งจากช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำนะจ๊ะเนาะให้พี่น้องเฮาเบิ่งเราเพลิดเพลินกินข้าวกินน้ำกันแซ่บๆเนาะจ๊ะเนาะ
ครับ ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสมชื่อหน้าดำอีหลีเจ้า <laughs>